โรคเบาหวานคืออะไร ก่อนจะไปฟัง กดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านแว่นอินเตอร์ด้วยค่ะ โรคเบาหวานเกิดจากความผิดปกติของร่างกายที่มีการผลิตฮอร์โมนอินซูลินไม่เพียงพอ ร่างกายจะไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น โดยในระยะยาวจะส่งผลให้เกิดการทำลายหลอดเลือด และนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานที่รุนแรงขึ้น ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคเบาหวาน 1. ประวัติเบาหวานในครอบครัว 2. ภาวะโรคอ้วนน้ำหนักเกินรอบเอวเกิน 3. เป็นโรคความดันโลหิตสูง 4. ชอบรับประทานรสหวาน 5. กิจกรรมทางกายไม่เพียงพอ 6. ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ 7. สูบบุหรี่ยามวนยาเส้น